ที่ประชุมในวันนี้ คณะกรรมการเห็นด้วยไหมวันนั้นก็คุยกันในนอกรอบแล้ว
มาเนี่ย ข้อมูลเราจะไม่ครบ ควรจะทำหนังสือแจ้งผู้ว่านิด ไปเนี่ยเราไปมองด้านเดียว นะเช่น ไปถามเขา
ก็ไปชี้แนะอาจจะเข้าไปแนะนำคือวันนั้นประชุมนอกรอบกันผมก็บอกว่าเราเนี่ยไปเนี่ยเข้าไปแนะนำทีนี้อย่างไอ้เรื่องปปท.เข้ามาเนี่ยตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคือใครยังไงให้เราได้เจ้าหน้าที่นะสมมติว่าเราได้ถ้าเรามีไม่รู้ว่าจะไปพบใครหรือปปช.เนี่ยแม้กระทั่งในจังหวัดเองเนี่ยหรือเราเองเนี่ยอยากจะชี้แจงให้เขาฟังบางทีเนี่ย
ลักษณะก็คือการแจ้งเบาะแสมากกว่า นะเพราะว่าถ้าไปร้องตรงๆ
จังเนี่ยนี่ผมเล่าให้ฟังนะคือผมเองก็พอมีความรู้อยู่ว่าปกติเขาก็ต้องมีคณะกรรมการพิจารณานะฮะเขาไม่ให้อยู่ๆมาทำเองโดยพลการเนี่ยก็คิดว่ารถมันจะจอดคิดว่าทัวร์จะลงอาคารที่ขายของทุกวันนี้ก็ล้างนะครับที่งบประมาณของพาณิชย์นะฮะ
จะไปสร้างแล้วคุ้มค่าไม่คุ้มอะไรเงี้ยก็ดูได้ว่า เราจะต้องมีเรื่องเนี่ย
ปรากฏว่ามันติดด้วยอะไรว่าของเทศบาลไปไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้มันก็ล้าง
ใช่ไหมล่ะแต่นี้ทำยังไงจะให้มีวาระเกี่ยวกับเขาก็ต้องเป็นเรื่องที่เราไปสอดส่องแล้วก็คือหารือร่วมกันอะไรประมาณนี้ว่าตรงนี้จะเดินยังไง
อย่างน้อยเนี่ยเวลาทำโครงการก็ให้มีป้ายโครงการปักให้เห็นนะฮะอย่างน้อยเนี่ยตรงนี้
การที่จะไป ใช้อำนาจหน้าที่ในการที่จะไป
ไปเห็นแล้วก็อึดอัดพออึดอัดเสร็จพอเข้าที่ประชุมก็มาระบายที่ประชุมไอ้ระบาย
นี่ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ผมไปอีสานเนี่ยมาแต่ว่ามันจะต้องมีเรื่องที่จะต้องหารือเขาเช่นเราไปเจอเหมือนที่หน่วยงานราชการไปสร้างเสร็จแล้วอะไรต่างพวกนี้เพราะจริงๆเนี่ยมันไป ไม่มีนี่ไม่มีนี่ พอส่งให้ปปช.ไปปั๊บเนี่ย มันก็จะค่าดูอะไรหรือเปล่าหรืออะไรต่างเนี่ย นะต้องนำเสนอให้ได้ว่า